สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม ปลัดขิก หลวงปู่เมฆ วัดลำกระดาน จังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นปลัดขิกนะครับ จะมีรูสำหรับห้อยนะครับ สมัยเมื่อก่อนจะห้อยเชือกคาดเอวให้เด็กนะครับ ทำจากไม้เขยตายนะครับ จัดเป็นเครื่องรางที่สร้างชื่อเสียงให้หลวงปู่เมฆ วัดลำกระดาน ด้วยเนื่องจากสมัยนั้น หมู่บ้านแถววัดทุ่ง ย่านมีนบุรี จะมีป่าหญ้าและสัตว์มีพิษมาก เช่นงูเห่า งูจงอาง งูสามเหลี่ยม ตะขาบ แมงป่อง ทำให้ชาวบ้านถูกกัดอยู่บ่อยครั้ง หลวงปู่ท่านจึงเมตตา สร้างปลัดขิก เพื่อแจกแก่ชาวบ้าน โดยเฉพาะพวกเด็กๆ ท่านจะให้ผูกติดเอวไว้ ป้องกันสัตว์มีพิษ เขี้ยวเล็บงา ทั้งหลาย ปลัดท่านจะทำจากไม้เขยตายเท่านั้น ไม้เขยตาย มีเรื่องเล่ากล่าวไว้ว่า มีแม่ยายกับลูกเขย ได้เข้าป่า หาของป่าเป็นประจำ ระหว่างทาง ลูกเขยถูกงูพิษกัด จนเสียชีวิต แม่ยายจึงได้ขุดเอาราก ต้นเขยตาย ผสมกับเหล้าขาว ที่นำติดตัวไป แล้วนำกรอกปากลูกเขย ที่นอนตายอยู่ จากนั้นแม่ยายจึง ได้ตัดเอาใบสด ของต้นเขยตาย คลุมร่างลูกเขยไว้ กันอุจาตา และพากันเดินทางกลับหมู่บ้าน เพื่อตามหาคนให้ไปช่วยหามศพลูกเขยกลับบ้าน แต่พอกลับไป จะไปนำศพลูกเขยกลับหมู่บ้าน ปรากฏว่าลูกเขยฟื้นขึ้นมาแล้ว ชาวบ้านต่างเชื่อกันว่า เป็นเพราะฤทธิ์ของรากไม้ และใบต้นเขยตายที่นำมาคลุมร่าง ส่วนปลัดขิกของหลวงปู่เมฆ จะไม่มีการจารอักขระใดๆบนปลัด เหมือนเกจิอื่นๆ โดยท่านจะให้ชาวบ้าน ช่วยกันเหลา โดยใช้ไม้เขยตายเท่านั้น ซึ่งเป็นไม้อาถรรพ์ มีดีในตัว โดยเริ่มแรก หลวงปู่มีจุดประสงค์ เพื่อไว้ป้องกันสัตว์เขี้ยวงาเท่านั้น แต่เมื่อคนนำไปใช้ จึงเกิดประสบการณ์ ทางด้านแคล้วคลาดสูงมาก จึงเป็นที่เสาะแสวงหา ของลูกศิษย์ โดยลูกศิษย์เชื่อกันว่า ปลัดขิกหลวงปู่เมฆ ไม่ใช่แค่กันงู หรือสัตว์มีพิษอย่างเดียว แต่ยังสามารถคุ้มครองป้องกันอันตราย ได้สารพัด ชนิดตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ พร้อมทั้งแคล้วคลาดเป็นเลิศ และยังมีมหาอุด ที่สำคัญ เด่นด้านเมตตา ค้าขายอีกด้วย แม่ค้าในยุคนั้นต้องหามาติดร้าน นี่เป็นขนาดสำหรับเด็กนะครับ สำหรับห้อยเอวนะครับ ท่านจะทำรูไว้สำหรับเชือกนะครับ ห้อยเอวให้เด็กนะครับ ถือเป็นของดีราคาถูกนะครับ ของหลวงปู่เมฆนะครับ ปลัดขิกไม้เขยตายนะครับ จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ ของหลวงปู่เมฆจะไม่มีจานนะครับ แกะโดยฝีมือชาวบ้านนะครับ จะมีหลากหลายคนแกะนะครับ ใครพบเจอก็สามารถเก็บบูชาได้นะครับ ถือเป็นเครื่องรางมีชื่อเสียง ของหลวงปู่เมฆอีกหนึ่งชิ้นนะครับ วันนี้ก็พามาชมปลัดขิกหลวงปู่เมฆ วัดลำกระดาน เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ